นี่สวยจังวะ ไอ้ที่เสน่ห์
ถ่ายได้แค่ภาพเดี๋ยวนายกกระพริบตา
เห็นไหม เอ้ยไม่ใช่กับ อ๋อมาเลยอะไร
ลูกน้องฮะในเรื่องของ รัฐบาลที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่มี เจตนาที่จะช่วยลดฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับซึ่งเป็นโครงการรณรงค์ของรัฐบาลนะครับในการช่วยเหลือลดฝุ่นละออง PM 2.5 ที่ผ่านมานะครับในส่วนตรงนี้รัฐบาลก็จัดสรรงบประมาณนะครับลงมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับไม่ว่าชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานก็ดีหรืออ้อยที่มีไฟไหม้ก็ดีจริงๆแล้วชาวไร่อ้อยไม่อยากจะตัดอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานนะครับเพราะผลตามมา1 PM 2.5 ฝุ่นละอองเป็นภาพรวมเป็นพิษร้ายต่อสังคมเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวไร่อ้อยก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะปัญหาแรงงานการตัดอ้อยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ชาวปัญหาแรงงานจะไม่ตัดอ้อยสดนะครับการตัดอ้อยสดเนี่ย เป็นภาระของชาวไร่อ้อยที่ปลูกอ้อยนะครับเพราะต้องเพิ่มค่าตัดอ้อยสดนะครับ 2-3 เท่านะครับเพราะการตัดอ้อยไฟไหม้จะตัดง่ายกว่านะครับแต่ปัญหาที่ตามมาเป็นภาพรวมทั้งประเทศนะครับเรื่องของฝุ่นละอองนะครับ2 ปีที่ผ่านมาทางรัฐบาลก็ให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอนนะครับในเรื่องของการตัดอ้อยสดแต่ในปีงบประมาณ 2565/66 ที่ผ่านมานะครับรัฐบาลก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องการช่วยเหลือนะครับทาง4องค์กรเรา47สมาคมก็ทำเรื่อง ส่งไปให้ผู้ว่าเพื่อจะส่งไปให้สำนักงานอ้อยนะครับยังไงแล้วก็ฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับด้วยนำเรื่องนี้ผ่านไปยังสำนักงานอ้อยในเรื่องการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ที่จะถึงนะครับที่สำนักงานอ้อยจะมีการประชุมในบอร์ดของกน.กรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับทางเลขา สำนักอ้อยก็รับปากว่าจะนำวาระโครงการช่วยเหลืออ้อยสดตรงนี้เข้าในวาระด้วยนะครับเกษตรกรชาวอ้อยทั่วประเทศก็จับตาลุ้นกันว่าจะมีวาระนี้เข้าไปไหมครับจริงๆแล้วทางชาวไร่อ้อยทั่วประเทศก็ตระหนักดีว่ารัฐบาล ชุดเก่าเนี่ยหมดวาระลงนะครับก็มีการผลัดเปลี่ยนในเรื่องของรัฐบาลก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งนะครับเพราะช่วงที่ทางเรายื่นเรื่องไปเนี่ยทางท่านสสสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมอยู่นะครับหลังจากที่ท่านลาออกและมีการยุบสภาเรื่องต่างๆก็ไม่มีการผลักดันเข้าไปในบอร์ดกน.นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทางท่านเลขาสำนักงานอ้อยก็รับปากว่าวันที่ 27 จะนำวาระโครงการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานนะครับเฉพาะอ้อยสดนะครับอ้อยไฟไหม้ไม่มีการช่วยเหลือนะครับ ส่งเป็นวาระเข้าในที่ประชุมแล้วก็ในที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบนะครับก็เพียงเท่านั้นที่ชาวไร่อ้อยต้องการ ก็จะรอจนกว่ารัฐบาลชุดใหม่จะแต่งตั้งเสร็จแล้วก็มาสารงานตรงนี้ต่อนะครับในส่วนจริงแล้วชาวไร่อ้อยก็เข้าใจในเรื่องของการเมืองของประเทศไทยนะครับว่าการเลือกตั้งต่างๆมันไม่มีคนรับผิดชอบนะครับจริงๆแล้วชาวไร่อ้อยก็ไม่ได้อยากเผาไม่อยากตัดอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาต่างๆที่ตามมาอย่างที่เรียนเบื้องต้นในทราบว่าการตัดอ้อยสดเป็นเรื่องเป็นภาระของชาวไร่อ้อยแต่ถ้ารัฐบาลมีความแน่ชัดในเรื่องการช่วยเหลือ120 บาทต่อตันอ้อยเนี่ยผมว่าชาวไร่อ้อยทุกเจ้านะครับจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเรื่องการตัดอ้อยสดและ PM 2.5 ก็จะลดลงในระยะอันใกล้นะครับก็ฝากพี่สื่อมวลชนได้นำเรื่องนี้ ส่งไปยังสำนักงานอ้อยนะครับถ้าขอขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะครับ
โอเคค่ะ
สิ่งที่เราทำคืออยากได้เงินเพิ่มมาทดแทนที่เราเสียไป แต่ที่ทางรัฐบาล ไม่มีนโยบายที่จะ ให้เราปีนี้เราก็ถึงไปเรียกร้องให้ ทางรัฐบาลช่วย120 บาทให้เราได้เหมือน2 ปีที่ผ่านมานั้นเงิน120 บาทถ้าเกิดไม่ได้ปีนี้ปีหน้าผมว่า ความจูงใจที่จะตัดอ้อยสดยากมาก นั้นคนที่ตั้งใจที่จะตัดอ้อยสดเนี่ยก็เลย
ไม่ตั้งใจ
มันเสียความรู้สึก
อ่ะอันนี้
มันไม่มีแรงบันดาลใจที่เราจะ
ขาดทุนด้วย ขาดทุน
เหมือนเมื่อเราขาดทุนไปอะ เราลงทุนไปแล้วเราไม่ได้จากที่เราว่า ได้120 บาทก็ยังดีอยู่เพราะว่าลงทุนไป200ก็ยังได้คืนมาบ้าง นะครับก็เป็นทำให้เรามี ทุนที่จะตัดไปทำงานทำไร่ต่อไป
รัฐบาลต้องจริงๆแล้วผมอยากให้รัฐบาลนะครับ
เพราะว่ามันขึ้น
ซื้อเครื่อง
แบบนะครับ
นะครับเครื่องตัดอ้อย เอามาตัด
ก็ทำเป็นดีอยู่
อ้อยให้พี่น้องชาวไร่อ้อย แล้วชาวไร่อ้อยจ้าง
นี่เขาไปช่วย
โดยรัฐบาลนะครับนำเครื่องจักรมาช่วย ผมว่าได้อ้อยสด 100% เลยนะครับ อันนี้ฝากรัฐบาลใหม่
พันไหม
ไว้คิดด้วยนะครับ
พันไหม2,000
ว่าจะช่วยพี่น้องชาวไร่อ้อยแบบไหน
อันนี้ตามน้องหนึ่ง
เพราะว่ารัฐบาลนั้นต้องรู้ดีว่าความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่อ้อยเกษตรกร
ยาวยาวเลยใช่ไหม
เป็นแบบไหนนะครับ
นะ
ปีนี้อ้อยน้อยนะครับ ทั่วประเทศก็ได้ประมาณ 70 กว่าล้านตันนี่ผมคิดว่าราคามันน่าจะดี
โอ้โห น้ำ
ก็ดูต้นกันออก
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบถึงการใช้จ่าย
แต่ตอนนี้บางทีมันยังดูเราไม่ออกเพราะอะไรมันเดินยาวไป
ของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะต้องจ่ายเพิ่มเป็นเงาตามตัว
คล้ายๆมันบีบช่วง
ผมว่ามันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ผมจึงวอนว่าอยากว่ารัฐบาลใหม่นี้ นำเครื่องจักรเข้ามา ในส่วนนี้มากๆนะครับ ในส่วนพี่น้องชาวไร่อ้อย รับรองว่า PM 2.5 จะหมดไปจากประเทศไทยเลยนะครับ ถ้ารัฐบาลช่วยซื้อเครื่องจักรนะครับ โดยเฉพาะเครื่องตัดอ้อยมาช่วยในส่วนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ
ค่ะ
นะครับชาวไร่ออกครึ่งหนึ่งรัฐบาลออกครึ่งก็ยังดี
ให้เขาได้ชีได้ แถวเนี้ย
ศักยภาพชาวไร่ได้รวมกัน5 ราย 10 ราย
ถ้าไปเทียบไปทำอะไรนะคือช่าง
เป็นกลุ่ม นะครับมีรถคันหนึ่งตัดในกลุ่ม 10 รายนี่โอเคก็ยังพอเดินได้แต่ถ้า
มันจะเป็นโมมองแบบ ศิลป์นะเนาะ แต่เรานี่ก็
รัฐบาลไม่ผลักดันหางบมาช่วยตรงนี้แล้วก็เงินช่วยเหลือ120 บาทไม่มีชาวไร่อ้อยก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คาดว่าอ้อยที่คาในไร่อยู่แม้กระทั่งแปลงนี้นะครับ
มองไม่ออกเนาะ ถ้าเป็นช่างก็ทำได้ โอ้ย โอ้โหนี่โอ้ราคาเป็น ที่
อาจจะมีการเผาเกิดขึ้นเพราะ มันถ้าตัดอ้อยสดเป็นภาระของเจ้าของอ้อยนะครับต้องเพิ่ม ตันหนึ่งก็ตก หลายบาทนะครับ 3-4 เท่าตัว
ถ้าไม่มี
บ้านที่บ้านเห็นไหมข้างใน
120 ขาดทุนครับ ชาวไร่อ้อย
โอ้โหแกลงกันแรก
มันเพิ่มต้นทุนตอนตัดอ้อยสด คือถ้าเราให้เขาตัดอ้อยสดเนี่ยถ้าจ้างแบบอ้อยไฟไหม้
ใครไม่รู้ว่าแกไม่รู้ว่าแกรวยนะ
มันราคาต่ำ ก็ไม่พอกินก็ไม่ต่ำวันนึงไม่ถึง300มันอยู่ไม่ได้
แกแต่ง โอ้
ก็มีครอบครัวมา
ร้านคนรวยด้วยนะ
ดูแล้วแย่
อย่างที่สอบถามหลายเจ้านะครับตัดอ้อยไฟไหม้เนี่ยเขาจะได้วันนึง700-800 บาท อ้อยสดนี่เต็มที่กับ3
การถ้ารัฐบาลไม่ ช่วย120ก็ไปไม่ได้
มานี่ทีไรก็ไอ้ผู้ป้า
ก็ต้องเป็นต้องเผา เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยผมถึงแย่กันตามๆกัน
นายกกระทุกที ดื้อนะมึง
สมควรจะได้เงินมาใส่ปุ๋ยก็ยังไม่ได้
อย่าดื้ออย่าดื้อ
คือคุยกันแล้วในส่วนของชาวไร่อ้อยก็เราจะรอลุ้นนะครับ
นี่ไง
พยายามครับ รายผมรายเล็กนะอ้อย900กว่าตัน
ทั้งนี้ทำอ้อยสดดีฮะมีเครื่องตีใบ คือปัญหาตัดอ้อยสดอยู่ที่สางใบอะครับอันนี้มีเครื่องตีใบก็ช่วยได้เยอะ
ที่แล้วก็ง่ายๆก็คนงาน
นะ แต่ว่าสังคมชาวไร่นะครับ โอ้โอ้ เอาอยู่ไฮเอาอยู่ล้านวะนี่ไหม